สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Anti Hero นะครับ วันนี้ก็ วันเข้าสงกรานต์แล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาเปิดซองใหม่นะครับ ซองใหม่ซองสงกรานต์นะครับ มันเป็น3 step นะครับเนี่ย ก็คือเราต้องซื้อก่อน1,000 cash นะครับ ก็จะได้ เนี่ยครับซอง แรกมา แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นแสนได้แสน EP เลย อันที่2เราต้องเสียอีก3,200 cash จะได้ XI ไม่ได้ง่ายหรอกเฮียกูรู้แม่งเอามาหลอกล่ออีกแล้ว ก็จะได้พวกนี้ครับ จะมี WC 1 ชิ้น top 1อ่ะพูดง่ายๆเลือกได้อ่ะ แล้วก็ XP level 15 ล้าน EP อะไรพวกนี้ไม่ค่อยอะไรมีอะไร น่าได้มาก แล้วก็มีอันสุดท้าย มี top 30 มีอะไรลุ้นอีก 40,000 cash นะครับไปซื้อเป็น step แต่กูอยากจะรู้ไอ้ 4 5 นี่มันมีไว้ทำเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวแม่งวันออกสงกรานต์มาให้กูเพิ่มอีก2ซองให้ซื้ออย่างงี้ปะวะ ไม่เป็นไร ซื้อแม่งเลย มึงขายรวมก็ไม่ได้นะ สัตว์ต้องขายเป็น step อ๋อ ต้องซื้ออันแรกก่อนถึงมึงถึงจะมีสิทธิ์ซื้ออันที่2มึงซื้ออันที่2เสร็จแล้วมึงถึงจะมีสิทธิ์ซื้ออันที่3ไอ้สัตว์ส้นตีนมากอะ โอเคเหลือ 6,000 cash นะครับ <coughs> โทษนะครับ เป็นหวัด สัตว์จะเป็นหวัดก่อนสงกรานต์อีกอดเล่นเลย ไม่รู้จะอดเล่นไหมนะ แต่พยายามจะต้องไป ออกไปแลกให้ได้ กุญแจ W เดี๋ยวค่อยมาซื้ออย่างอื่นกัน เอาอะไรดีวะ ไอ้กล่อง900ใหม่นี่ไงเว้ย 3กล่อง เผื่อโชคดี เจ็บคอมากอ่ะ มาเรามาเปิดซองกันดีกว่าครับ เฮ้ย ได้ top 30มา มันได้มาอยู่แล้วเหรอวะ หรืออะไรวะ อ๋อ กูงงว่ะ โอเค เปิดไหนก่อนดีวะ อ่ะ อันนี้ก็แล้วกัน ไอ้ใช่ปะวะ ไอ้เหี้ย กล่องมันอยู่ไหนหมดวะ อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ ใช้นี้ก่อนก็แล้วกันวะ ที่ไม่มีรูปเนี่ย เหี้ยอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย not found เนี่ย มึงของดีๆนะครับ โหยเหี้ยส้นตีนมากอะ ลองดับโลอะ ไม่เป็นไรครับ มาดู ไอซองพวกนี้ก็แล้วกันก่อนที่จะไปซองสงกรานต์นะครับ เสียเวลาเปิดอะ70,000 70,000 70,000 250,000เรามาเปิดซองสงกรานต์เลยดีกว่า อยากรู้เหมือนกัน XI มาเฮ้ยเฮียสักตัวนะ เดี๋ยวมันทำเป็นงก WC 1อันนะ ไอ้สัส เฮียมากอะ แค่นี้แหละมั้ง เปิดซอง W ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ก็แล้วกัน3ซอง อ้าวท็อป100 <coughs> ขอโทษนะครับ เจ็บคอจริงๆอะ มา top 30โอ้โหเฮีย250,000 2อันมันส้นตีนมาก มาเรามาเปิดกันดีกว่าครับ จะเอายังไงดีเอา top 30ก่อนของปี11แล้วก็เอ้ของปี8ปี11แล้วก็มา top 100 top 30 W ก็แล้วกันนะ ปี8นะครับที่เราจะเปิดได้มีคือเจ๋งสุดท้ายโจลามอสมามึงมาเลยกูจะนำมึงมาตีบวก มาครับ โอ้ยริคาโดคาบโย ไอพวกปีอื่นๆนี่แม่งเปิดไม่เคยดีอ่ะนอกจาก11ตอนนั้นได้ลามอสทีนึงอิบา มันต้องอิบาเท่านั้นอ่ะ อุ้ยโมดิตลูค่าโมดิต top 30ปี11นะครับกำลังอยากใช้อยู่พอดี โอเคครับเรามา top 100นะครับ top 100ก่อน top 30ฮาเมสโรดิเกสนะครับมาให้ผมสักทีเฮ้ฮาเมสโรดิเกสไอ้สัส โอ้โห ฮาเมสโรดิเกสออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เย็ดแม่งโอ้โห กูตกใจเลยอ่ะขอปั๊บได้ปั๊บอ่ะสุดตีนฮาเมสโรดิเกส ไอ้เหี้ย ได้มึงแล้วโอ้โหขอหอมแก้มทีเหอะ ไอ้เหี้ยนี่ มา top 30นะครับได้ใครช่างแม่งแล้ว มาลุ้นกัน เนี่ยครับซองสงกรานต์จะคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ซองนี้เอ๊ะอยู่ที่ตัวนี้เหรอครับ จะคุ้มไม่คุ้มจะคุ้มไม่คุ้มโอ้โหโทนี่ส้นตีนโค้ดครับไม่เป็นไรครับเราได้ฮาเมสโรดิเกสมาแล้วนะครับเราตามมันจนเจอแล้ว กูตามมึงมานานมากนะเว้ยฮาเมสมึงไม่รู้หรอก หลายครั้งมากแต่คราวนี้กูครบแล้ว WC ครบแล้ว นะครับฟานเทพแจทอง W นะครับ ครบแล้วครับ ชื่อเหมือนนักมวยไหมสเตฟานเทพแจทอง แม่ชอบเหมือนกันนะเว้ยชื่อนี้ โอเคครับ ก็อย่างอื่นก็จะมีพวก OXP มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมว่าถามว่าคุ้มไหม ที่ผมเปิดอะไอซองสงกรานต์อะมันได้มาไม่น่าจะคุ้มนะ แต่ว่าไอที่ผมเปิดไอกุญแจ W อีกแล้ว อีกแล้วต้องกุญแจ W จริงๆ อีก 3 ดอกได้ท็อป100เปิดได้ 5 เมตร อันนั้นนะคุ้ม ก็ ลองไปเปิดดูนะครับ แล้วมาบอกผมด้วยกัน คอมเมนต์มาว่าใครได้อะไรบ้าง ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วยกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ดูแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ มันก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ DJ BBM เอ้ย DJ 90 นะครับ ที่ผมต้องไปทำก็ หลังสงกรานต์ครับ ก็จะเริ่มทำแล้วครับ ตอนนี้ก็มีห้องอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ติดตามชมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะ ลืมเลย